กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่ใน
เรา
ขอขวดของ
เรา
คอควายเข้า
นา
คอคนขึง
กา
คอระฆังข้าง
กัว
งองูใจ
กะ
จอจานใช้
ตี
ชอชิงตี
ตา
ชอช้างวิ่ง
น
ซอโซ่ล่าม
ี ตี
ชอกระเชอคู่
กา
ยอหญิงโส
ปา
ดอชดาสวม
ปา
ตอประตักหุน
หา
ทอสันฐานเข้ามา
ลอ
ทอนามันโทหน้า
กา
ทอผู้เท่า
มามี
เออแบบนี้ทอผู้เท่า
นอ
จอผู้เท่าเดินย่อง นอนเนนไม่
มอ
ดอเด็กต้องนี้ งอนต่อเต่าหลัง
ใจ มาไม่ใจ
โอเคต่อเต่าหลัง
ใจ
อ่ะเออใส่ต่อเต่าหลัง
ต
อื
ู
มทอถุงแบก
โต
ทอทหารอด
โต
ทอทงต้องนี้ โยม
คนนิยม
นอหนูขวัก
ใจใจ
ตะใบไม้ทับ
ใจใจ
บอใบไม้ทับ
เป
ปอปาตา
ก
หอพึ่งทำ
ลา
ฟอฝาทน
ปา
พอพานวาง
ลา
ตั้ง
ตั้ง
ฟอฟันสะอาด
มามี
จาง
เออ ฟอฟันสะอาด
มามี
ใช่ ฟอฟันสะอาด จัง
จาง
ฟอฟันสะอาด จาง พอสำเภากลาง
ไป
ใบ อ๋อ อันนี้เนอะมาม่า